พวกแกเป็นใคร
บูบูอากู สวัสดีคุณคนสวย
แกเป็นใคร
ผมคงต้องถามคุณมากกว่า ว่าคุณเป็นใคร แล้วมาที่นี่ทำไม
ดูท่าทางแกจะเป็นหัวหน้า แต่แกไม่เห็นเหมือนคนพวกนี้เลย
ตอบคำถาม
ฉันไม่จำเป็นต้องตอบคำถามแก
เดี๋ยวคนพวกนี้ ก็จะทำให้คุณตอบ โอบาอากู
โอ๊ย โอ๊ย แกฉันกินอะไร
ฉันไม่รู้ รู้แค่ว่า เดี๋ยวแกจะต้องบอกความจริงกับฉัน <laughs> ฮะ แกทำได้ยังไง
ฉันทำได้มากกว่านี้อีก
เฮ้ยหัวโดนกบะ อย่าอย่าทำผม ผมผมยอมแล้ว คุณคุณต้องใช้ผมนะ ปล่อยผมเถอะ
ตอนนี้ ฉันเป็นหัวหน้าแล้ว
BUGABOO อินเตอร์